วันนี้เราจะพามาชมแบบบ้านคลาสสิกสไตล์กัน สวยหรูทุกกาลเวลาเลยนะคะ มูลค่าตัวบ้านหลังนี้เริ่มต้นที่ เก้าล้านห้าแสน ถึง สิบสอง ล้านบาทค่ะ เพิ่มคุณค่าแห่งการอยู่อาศัยด้วยแบบบ้านคลาสสิกสไตล์ ซึ่งผ่านการออกแบบและตกแต่งด้วยทีมช่างฝีมือระดับสูง บรรยากาศภายในหรูหรามีระดับภายนอกดูสง่างามมากเลยนะคะ โดยพื้นที่ใช้สอยรวม สี่ร้อยสอง ตารางเมตร ฟังก์ชันหลักคือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และที่จอดรถ สอง คัน มีห้องพระและบริเวณเฉลียงหน้าบ้านที่กว้างมากๆเลย พร้อมกันนี้มูลค่าตัวบ้านเราจะมีในส่วนของการ built-in ทั้งหลังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากหลังทีวี built-in ภายในห้องนอนทุกห้อง ห้องพระและห้องแต่งตัวนะคะ
Wow.
สุขภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เป็นเกรดคอตโต้ American Standard หรือเทียบเท่า พร้อมชุดตกแต่งกระเบื้องสุดหรูค่ะ เน้นความสำคัญในพื้นที่อยู่อาศัย รวมถึงห้องครัวด้วยนะคะ ตกแต่งธีมให้เข้ากับสไตล์คลาสสิกทั้งหมดเลยนะคะ ทางบริษัทยินดีบริการให้คำแนะนำในการออกแบบและเขียนแบบฟรีสำหรับลูกค้าที่สร้างบ้านกับทางบริษัท พร้อมกับมีทีมวิศวกรและสถาปนิกควบคุมงานนะคะ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจให้เราดูแลนะคะ แล้วพบกันสามารถติดต่อได้ที่เพจหลัก A House Engineering หรือเบอร์ call center นี้ได้เลยค่ะ